เข้าสู่การประกวดและการเก็บตัวของมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครและมิสแกรนด์สระบุรี 2024 อย่างเป็นทางการแล้ว วันนี้มอร์ฟีนรัชรินทร์อุดเมืองคำแม่ทัพและผู้อำนวยการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครสระบุรี 2024 ขอพาสาวสาวมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครมาเข้าร่วมกิจกรรมดีๆที่กองประกวดจับมือร่วมกับกรุงเทพมหานคร โดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านชัชชาติสิทธิพันธ์รวมถึงมูลนิธิกระจกเงาร่วมแจกอาหารและถุงยังชีพให้กับคนไร้บ้านบริเวณใต้สะพานพระปิ่นเกล้าโดยมอร์ฟีนรัชรินทร์ในฐานะผู้อำนวยการกองประกวดเผยว่าได้รับรู้และเล็งเห็นหนึ่งในปัญหาของเมืองหลวงที่รอคอยการแก้ไขอย่างยั่งยืนคือปัญหาคนไร้บ้านที่มีเป็นจำนวนมากในกรุงเทพมหานครและอยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังจะช่วยเป็นกระบอกเสียงเพื่อหาทางแก้ไขปัญหานี้ให้ลดน้อยลงด้านผู้ว่าราชการจังหวัดชัชชาติได้เผยว่าการที่กองประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครได้มาร่วมมือกับทางกรุงเทพมหานครในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ดีเพราะการประกวดครั้งนี้นอกจากแข่งขันเรื่องความงามด้านจิตใจก็สำคัญและยิ่งการได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นยิ่งเป็นเรื่องที่ดีและขอบคุณทางกองประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2024 ที่มาร่วมแรงร่วมใจกันทำกิจกรรมในวันนี้นอกจากนี้ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครสระบุรี 2024 นำเงินจำนวนหนึ่งจากการขายบัตรเข้าชมรอบ final ของมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2024 ที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นเงินจำนวน 100,000 บาทมอบให้มูลนิธิกระจกเงาเพื่อสนับสนุนโครงการจ้างวานค่าโครงการที่สนับสนุนและเปิดพื้นที่ให้เกิดการจ้างงานในกลุ่มคนไร้บ้านและคนจนในเมืองหลวงที่มีวิถีชีวิตคล้ายคนไร้บ้านให้ได้มีงานทำทั้งช่วยเหลือมูลนิธิกระจกเงาการจ้างงานขององค์กรเอกชนที่ต้องการกำลังคนมาช่วยงานในรูปแบบต่างๆเส้นทางกองประกวดเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีและช่วยส่งเสริมในการแก้ไขปัญหาให้กับคนไร้บ้านได้อย่างยั่งยืน